ส้มตำตำป่า ตำป่ายั่วๆนะครับ ตำป่ายั่วๆ มีหมูยอ มีเห็ดหูหนู แล้วก็ไก่ทอด ไก่กรอบ กับไก่ทอดเกลือ ส้มตำยั่วๆ อันนี้ก็ซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็แคบหมู เผ็ดนะครับ แต่น้ำมนต์ทานได้
เจ้าของชอบเนี่ย
น้ำมนต์ทานเผ็ดได้ ไก่ทอด อันนี้เป็นไก่กรอบของน้ำมนต์ อันนี้เป็นไก่ทอดเกลือ ไก่ทอดเกลือ ของคุณแม่ ของลูกก็ไก่กรอบ
อืม
น้ำมนต์ทานได้นะครับ เผ็ดก็จะทานได้
มีรถฉีดน้ำดังอย่างเงี้ย
น่ากินมากเลยครับ ใส่ถั่วงอกด้วย ใส่หมูยอด้วย ใส่อะไรอีก ใส่หน่อไม้มีหน่อไม้ด้วย มีหน่อไม้ด้วย มีเห็ดหูหนูด้วยนะคะ ก็ทำได้น่ากินมาก ที่ตลาดนะคะ ที่ตลาดที่อำเภอที่เราอยู่ วันนี้สองแม่ลูกก็กินไก่ทอด กับตำ เขาเรียกตำป่า ใช่ แม่ค้าบอกตำป่า จะมีหน่อไม้ เห็ดหูหนู หอยด้วย มีหอยด้วยค่ะ มีหอยด้วย หอยเชอรี่ น่าจะเป็นหอยเชอรี่นะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ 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 มีหอยด้วย มีหอยด้วย ยั่วๆเลยครับ ยั่วๆเลยครับ นี่นะครับ สองแม่ลูก เดี๋ยวโชว์ก่อน ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย ฮะ เดี๋ยวทานกันเลยนะคะ แม่กับลูก สองคนแม่กับลูก
มันตักกินก็ได้
ไปโชว์เลย แม่ยังใส่ชุดนอนอยู่เลย อร่อย อร่อย เอาเลย กับแค่หมู อร่อยค่ะ จะกินให้ดู ใส่มะกอกด้วยนะคะ ส้มตำใส่มะกอกด้วยตำป่าใส่มะกอกด้วย ยาวจังเลย เดี๋ยวขอทานก่อนนะคะ แคบหมู ไก่ ไก่ทอดเกลือ เดี๋ยวขอทานก่อนนะคะ ผลสรุปคือ เหลือแต่ไก่ ผลสรุปคือเหลือแต่ไก่ ตำป่า เหลือแต่น้ำกับผักเกลี้ยงตับ สองแม่ลูกฟาดเลี่ยม เหลือแต่น้ำครับกับผัก ไก่ก็เหลือ กินยังไงนี่ไก่ก็เหลือผักก็เหลือ หมดแต่อันเนี้ยหมดเกลี้ยงเลย น้ำก็ยังจะไม่เหลืออยู่นี่ เดี๋ยวจะได้เอาหลอดดูดมาดูดน้ำมันอยู่นี่ <laughs> เอาจ้ำน้ำมนต์จ้ำ เป็นไงมนต์ เผ็ดไหมลูก ไม่เผ็ดเลยเหรอ เอาจ้ำจ้ำจ้ำลูก อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย คิดดูเหลือแต่แค่เนี้ย ดูน้ำมนต์ ดูน้ำมนต์ <laughs> น้ำมนต์กินได้ น้ำมนต์กินได้ ไก่เหลือ ตอนนี้หมด โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องกนกพร ชาแนล คุณแม่ของน้องบุญขวัญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ